ครับตอนนี้เราก็มาถึง สูตรที่สี่ครับดับแต้มสิบหน่วยบนนะครับ ดิ่งพระสุธารับทรัพย์ ไหมมันเสี่ยงใช่ไหมครับเนี่ย บางคนลืมอ่านชื่อนะว่าชื่อนี้มันชื่อ ดิ่งพระสุธารับทรัพย์นะ ที่จริงอาจารย์เพลียหลับแล้วเมื่อกี้ว่าจะดูหนังคอมมันก็ เสียอีกเครื่อง โดนยึดไวรัสมันยึดไปกำลัง reset อยู่ ตรงนั้นข้างหลังครับ แล้วพอดีอ่านคอมเมนต์นะ ลูกศิษย์ทุกคนก็ได้ช่วยเหลือกันดีครับ มีคนช่วยตอบกระทู้ให้อาจารย์ด้วยก็ขอขอบคุณมากๆนะ แล้วเมื่อกี้ยังไงบ้างนะ อาจารย์ก๊อปมาให้ เพื่อนๆ ทุกคนที่สมัครไม่ผ่านได้ดูกันนะครับว่า เออนี่มัน อะไรบ้างนะ อ่าเขาบอกว่า คุณศักดิ์กรินนะ โรจนะอันนี้อาจารย์ก็บอกไอดีไลน์ไป อืมคุณศักรินก็มาตอบแทนคุณวิเชียร วงเหมือนนะครับ ขออนุญาตตอบแทน อาจารย์นะแทนอาจารย์นะ ต้องจิ้มตรงใต้คลิปนี่แหละครับมีคำว่าสมัครสีฟ้าครับ นะครับทุกคนอ่านด้วยนะครับ เนี่ยเรามีบุญนะมีเพื่อนๆคอยมาแบ่งปันในเรื่องที่สมัครผ่านนะ สมัครสีฟ้าจะขึ้นชื่อของเรา และต้องจิ้มใส่รหัสประจำเครื่องของเรานี่ น่าจะเป็นรหัสประจำเครื่องโทรศัพท์ที่ใช้อยู่นะ แล้วก็โทรไปแจ้งกับ กับคอร์ปอเรเตอร์นะ ของ เอ ไอ เอส ถ้าใครใช้ เอ ไอ เอส มั้งนะ ก็จะให้ เรารวมค่าใช้จ่ายเดือนรายเดือนนะเพิ่มอีกหกร้อยต่อเดือนครับ อ่าสำเร็จนะครับแบบนี้นะ ผมว่าคงอ่านเข้าใจนะครับ มีหลายวิธีครับเพื่อนๆสมัครผ่านวิธีไหนบอกกันมาบ้างนะครับ เราต้องช่วยเหลือกันอาจารย์ช่วยเรื่องข้อมูล ทุกคนก็ช่วยเรื่องอันนั้นนะครับ ว่าตาลายนั้นเนี่ย นี่สิบหน่วยจุดที่สี่ครับเนี่ยเนี่ย สงสารคนไม่มีจริงๆก็ นะ ไม่เป็นไรครับเราช่วยเหลือกันคนที่มีเยอะก็ช่วยเหลือคนมีน้อยนะ นี่ ดูดูนะแต้มนะแล้วก็เดี๋ยวไปดู นี่ครับ อาจารย์เปิดไอ้ดูเฮ้ยอ้าวจัง ก็ซูมให้ดูครับทีนี้ก็ดูดูไปนะ ท่านที่สมัคร วี ไอ พี มาแล้วก็ กรุณาใจเย็นๆนะครับอาจารย์กำลัง วิเคราะห์ลึกมากครับ รู้ว่าท่านใจร้อนกลัวแทงไม่ทันไม่ต้องกลัวครับ เดี๋ยวไม่เกิน สามสี่ วันเนี้ยได้เลข ครบกันตามลำดับนะครับตามลำดับ นะครับ ใครที่ไม่มีก็ได้ละล้าหลังเพื่อนหน่อยครับแต่ว่าท่าน ท่านเด็ดไม่พังไม่เสียซะก่อนนะ อาจารย์พยายามจะยิงให้ตลอดเลยนะ จะสู้ได้สักกี่เดือนกี่งวดกันนะเราเนาะ มากันแบบ เข้มข้นอาจารย์ไม่มีผู้ช่วยด้วยเลย คำนวณโพสต์ ต้อนรับแขกอยู่คนเดียวครับ นะ เพราะฉะนั้นทุกคนใจเย็นๆนะครับ ถ้าสมองอาจารย์เบลอหมดเดี๋ยวก็คำนวณไม่แม่น แต่ก็ทำให้ดีที่สุดนะได้ดีที่สุดโอ้ยมันหาวจัง เดี๋ยววิดีโอนี้เสร็จก่อนที่จะทำเพื่อมาขอบคุณ วี ไอ พี ที่สมัครไปแล้วแฟนพิเศษหรือสักห้องไหนไม่รู้นะ มาช่วยเมื่อกี้ที่อาจารย์ให้ดูชื่อแล้ว ขอบคุณทุกคนนะช่วยตอบคอมเมนต์อาจารย์ได้นะครับทุกคนนะ เพราะอาจารย์คลิกตอบไม่ทันนะ ขอเวลาตรงนี้ไปคำนวณสรุปเลขให้ทุกคนดีกว่านะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ขอมอบหน้าที่ให้กับทุกทุกคนเลยนะ ที่เป็นพี่น้องกันในช่องอาจารย์แอดกระไมนะ ใครทันตอบก็ตอบแทนนะครับไม่รู้เรื่องก็ กดน้ำใจให้เขาหน่อยบอกว่ารอแป๊บนึงเดี๋ยวมีคนมาตอบแทนนะครับช่วยๆกันหน่อยครับ อาจารย์ก็จะได้ใช้เวลา มาคำนวณให้มันนิ่งๆหน่อย เออก็ทุกคนก็จะได้ของดีกันไปครับ หาน้ำตาเล็ด วันนะครับเดี๋ยวอาจารย์เลื่อนแล้วนะ เออนะเวลาไม่ไหวก็ไม่ไหว เวลามันไม่มีก็ไม่มีใช่ไหมครับบางคนนี่เนาะ เกิดเป็นคนก็ต้องสู้นะ อยู่ทุกสารทิศมาเจอกันได้ไง บางคนแปลกใจว่าทำไมอาจารย์ต้องมาทำถึงขนาดนี้นะ คอมเมนต์งวดที่แล้วก็บอกว่า คอยดูเถอะไม่เข้าหรอก ในวันนี้ก็มาโพสต์อีกแล้วว่า ทำไมอาจารย์มีความสุขจัง มีเงินล้นหนวดเหรอ มีความสุขที่ได้มาช่วยคนเหรอ ไม่ครับอาจารย์ก็เป็นคนจนเหมือนกันนะ วาสนา ก็ไม่ค่อยเยอะ ลำบากมา ตอนนี้ก็ลำบากอยู่นะ แต่ว่าเออ เรามีความรู้แขนงนี้พอจะช่วยได้ ก็ต่อสู้กันไป กองสลากก็เคยช่วยมั่งไหมนี่พูดซ้ำแล้วนะว่า เขาเคยให้ข้อมูลท่านไหมอ้าววันนี้ให้เด็ดตัวเดียวนะที่เหลือไปหาเอาเนี่ย พออกองสลากมาให้ท่านมั่งไหมครับ ไม่หรอกนะ ก็ไม่พูดอะไรมากนะ อาจารย์ก็มาให้กันตาม ยถากรรม แล้วไม่รู้จะกลายเป็นขยะสังคมอะไรอีกนะ ทุกคนก็ทำใจไว้ด้วยนะครับ แต่อาจารย์ก็จะสู้สุดฤทธิ์นั่นแหละ เก็บเกี่ยวข้อมูลด้วยตัวเองด้วยนะครับอย่า อย่าเผลอ ยิงทนงว่าได้เข้า วี ไอ พี แล้วนะเพราะว่าอาจารย์ไม่ใช่เทวดาจริงนะ บางทีเกิดมันแกล้งขึ้นมา ที่อาจารย์ส่งส่งไม่เข้าทำไงดี แต่ที่ผ่านๆมาที่อาจารย์ตัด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  ไอ้ขาดเลยชับชับชับนะ เจียมเรืองศักดิ์ใช่ไหม อ่านี่ครับ ช่วยตัวเองด้วยครับเพราะทุกท่านก็เคยช่วยตัวเองมาก่อนมีเมีย <laughs> ก่อนที่จะมีครอบครัวก็ช่วยตัวเองกันจนช่ำชองใช่ไหม อย่าคิดมากดิเขาพูดถึงช่วยตัวเองในเรื่องการทำมาหากินการอาบน้ำด้วยตัวเอง การฟอกสบู่ การทำ ซักเสื้อผ้าแหม่ คิดมากดึกๆนี่ อาจารย์ยิ่งง่วงนอนอยู่ นะครับ ตกลงคนนี้ยังไม่ได้ดูหรอกนี่ คนนี้อาจารย์ก็ ไอ้ไอ้มันซ่อมแซมตัวเองเมื่อกี้คอมมันบ้านี่ เนี่ยครับดูดิข้างหลังนู่นน่ะ โอ้ยดูในจอก็ดัง เหมือนตูดแมวเลยนะนะดูที่เนี่ยนะ นั่นไงนั่นไง จอข้างหลังดูจานนี่ โดน Windows แปดมันมายึดซะ จอก็ด่าง อาจารย์ก็จะต้องซ่อมจอด้วยตัวเองอยู่นะเครื่องนั้นนะ อ้าก็ให้นี่นี่เครื่องนี้อยู่นี่นะ เออนี่คนเราต้องสู้กับชีวิตนี่ อ้าว ทำไมไม่เลื่อนไปล่ะ มาโมอะไรอีกอ่ะโอ้ครับครับผมก็ลืมไปครับ โดนเอ็ดแล้วครับ อ๋อลูดเข้าไปครับลูด ลูดขึ้นลูดลงนะสำหรับหนุ่มโสด นะ จะได้หลับฝันดีนะครับ ร้อยสิบเอ็ดครับดับแต้ม สิบหน่วยบนนะดับสามแต้มนะครับ ออกสี่สี่หก เสียงได้ยินไหมครับพี่น้องครับเดี๋ยวอาจารย์จะจ่อไปข้างๆเนี่ย หัวเว่ยรุ่นนี้อาจารย์คิดผิดที่ซื้อมานะมันไม่รองรับไมค์นี่ เสียงไม่ค่อยดังเราต้องแหกปากนะ ที่ร้อยสามสิบครับดับแต้มสิบหน่วยหนึ่งครับออกศูนย์หกสามสามแต้มนะดับอยู่ ก็ยังไม่นอนครับอ่ะ โน่นคนโน้นนอนหนุนขวดแล้ว หมดไปกี่ขวดนั่นน่ะ อ๋อมีความสุขกับการได้ดื่มใช่ไหมครับดีละ ไม่ต้องซีเรียสหลับให้สนิทพรุ่งนี้ลุยกันต่อ สำหรับคนที่ขับรถรับจ้างหรืออะไรต่อมีอะไรนะ อย่าเยอะครับค่อยๆดื่ม ดื่มพอมีความสุขอย่าดื่มไม่แห้งให้มากนะ ชีวิตต้องเสี่ยงอยู่บนท้องถนนนะโอ้แล้วก็ท่านท่านที่ทำงานการบินสจวตหรือว่า เป็นแอร์โฮสเตสนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ท่านด้วยนะครับทุกคน ต่อสู้ๆกันไปนะครับ ติดตามช่องนี้ไอ้ดีครับช่องนี้รักทุกคนนะ ทุกสาขาอาชีพนะ ไม่เคยรังเกียจนะเพราะอาจารย์ ทำมาหลายอาชีพเลยนะ โอเคนั่นเดี๋ยวดูไปร้อยห้าสิบครับดับสาม แต้มออกสองสามห้านะ บวกกันแล้วเป็นแปดแต้มนะ เนี่ยเราดับอยู่นะเนี่ย อ้าวร้อยกว่างวดแล้ว งวดที่แล้วนี่ดับเจ็ดแต้มนะ ออกสามศูนย์แปดนี่แปดแต้มเจ็ดแต้มเห็นไหม งวดที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นี้หกห้าเนี่ย ดับแต้มสิบหน่วยหนึ่งแต้มนะ จำไว้มั่นนะครับ เดี๋ยวมี ชอยไหนมั่งดับ อ่าเนี่ยอาจารย์ทำไว้แล้วสิ ไม่รักกันจริงนี่ไม่ทำนะเนี่ย แล้วจะจะรอช้าทำไมครับก็กดติดตามนะ กด ไลค์กดแชร์ กันไปสินะ เดี๋ยวอาจารย์จะซูมให้ดู โอ้ยไม่ไหวคืนนี้ อันนี้ครับ ดับแต้มนะ ดับแต้มสิบหน่วยบนเออนะสูตรสี่ดับหนึ่งแต้มนะ นี่ Formula four นะ เราเผื่อต่างชาติด้วยต่างชาติก็คือเพื่อนร่วมโลกของเรานะ The other country อ่า tra uh my friend or นะ my friend hello everybody are you understand I speak to you นะ I no good นะ I not best English นะ but I love you all นะ and you are membership for my channel นะ from Philippines uh, ยู เอส เอ Saudi Arabia Pakistan and Kuwait เกาหลี ญี่ปุ่น ไทเปฮ่องกงนะ เรามีเพื่อนอยู่ทั่วครับ โอเคนะ เสียงนี้ถึงทุกคนแล้วนะ I love you all I love you โอเคนะครับคืนนี้หลับฝันดีนะ มีอะไรไม่ได้โพสต์อีกนะ ถ้าพิมพ์หัวข้อผิด ก็ช่วยเตือนอาจารย์ด้วยครับ จะตอบคอมเมนต์ให้ด้วยนะ ดีแล้วนะครับทุกคนมาช่วยกันนะ เดี๋ยวนะอาจารย์ไปไหนเนี่ย เดี๋ยวคลิกดูว่าหัวข้อมันนะ สำคัญนะ เนี่ยอุดที่นู่นในจอข้างหลังก็เตรียมดูหนังตั้งแต่คืนนี้ไม่ดูแล้วแหละง่วงขนาดนี้นะไม่ดูละ เบียร์เนี่ย คอมมันเสียครับโดนยึดไวรัสมันเข้าเครื่องนั้นนะ นี่นะดับแต้มนะครับ ขอให้ทุกท่านหลับฝันดี นะไปกินข้าวกินปลานะครับ อย่ากินแต่เหล้าไว้มันมากนักมันไม่ได้ช่วยอะไรหรอก กินกับด้วย แล้วห่มผ้าให้ลูกให้หลานด้วยครับนอนหลังเพื่อนนะ เดี๋ยวยุงมันจะขบลูกหลาน นะ ช่วงโควิดนี้ก็เอาตัวรอดเป็นยอดดี รักษาสุขภาพไว้ทั้งจิตทั้งร่างกายนะ เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะแต่เรามารู้จักกันที่ตรงนี้แหละนะ พูดแล้วน้ำตา จะไหลกันนะทุกคนนะ มีข้อมูลดีๆมาช่วยกันครับเจ้ามือก็น้อยๆหน่อยนะครับ อย่าอั้นเนี่ยมันมากนัก เรารู้ว่าต้องทำมาหากินนะ แต่ว่าอย่าปิดทางกันซะหมด โอเคครับหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ Good night to you to you all นะ